สบายดีพี่น้องสบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง สวัสดี FC ที่ติดตามเบิดสุขุสุคนน้องชายว่าเช้ายังสวยเลย <laughs> มื้อนี้มาหาปลาคือเก่าพี่น้องเป็น มื้อที่สองที่ว่าเรามาตึกแหกับมาใส่หมอง นี่ถือแหมาตึกข้างแหมื้อนี้มาหลายคนคือเก่า มาหกคนบ่แอกบ่ต้นทำน้อยแล้วก็
คือนะ
ยังบ่เชื่ออีกอยู่ <laughs> เขาเอาไปเฮ็ดสมได้ผักอันนี้เฮ็ดสมผัก ไปอ้อม มื้อนี้อากาศหนาวคือเก่าพี่น้อง มามื้อนี้ก็ใส่หมองกับตึกแหคือเก่าพี่น้อง พี่อ้ายเรากำลัง ย้ายมอง กลางมองแล้วแล้วก็ตีน้ำไล่ปลา มีอาการอยู่บ่ครับน้อย เห็นหยังแอกน้ำออกบ่บ่ <laughs> ก็กลางยังบ่ทั่วอยู่บ่ มันต้องอยู่ในนี้แหละ สมมติดู ปรากฏเนาะ กับปลาตะเพียน แอ๊กแอ๊กน้าใส่ไหมแอ๊ก พี่มันมอง แอบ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  เสียงมันห้อง
เป็นหมู่กันอีกเอ้า
รวมออกเลยเนาะสามี ถือพร้อมกันเลยต้องแซมไปนำกัน อันนี้โมเมนต์ปลาตะเพียน เอ้า เรียบร้อยหมานอยู่ ใครกระทามาฮักระบอเลยแหละเขาหอยใส่คาเขาเด้ <laughs> สิเฉียวคา อันนี้คืออันปูน้ำเซ่พี่น้อง ปูน้ำเซ่มันจะเป็นตัวสีดำดำ ดำดำนี่คือกระปูอัน คือกระแป้งนะบ่คือกระปูแต่ว่า บ้านเฮาเอิ้นว่ากระปู ตัวแปรๆ แต่มันสิบ่แปรแห้งส่ำกระแป้ง อยู่แม่น้ำเซ ถึกมองห่างเขาเจ้าใส่ปลาไปเลยใส่ทิ่มเลย ฮะ <laughs> เอากระปู โต ปลาอีหลี ปลาใส่ปอก แต่ปลาใส่งามๆหน่อยๆพอดีก้อย จุ่มกันอย่างนี้ ปลามังกร หลังมันมีอันคือเหงี่ยงในหลังมัน ปลาสอย เออเป็นนั่นนี่เนาะปลาสอยโอ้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 
ปลาแซ่บนะปลาซ้อยนะ
โอ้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  ปลานี่แซ่บกว่าหมู่บ่ โอ้มาอันเนาะกลางอย่างนี้นะแถวลุ่มน่ะก็มีอยู่ทำเลแบบนี้นะเนาะไอ้กี้ ทางลุ่มนะทำเลแบบนี้นะหลายอยู่
ปลามันกินปลาหน่อยแล้ว
หมานหมานหมาน
ใกล้กว่าบกลางอยู่ได้แอคในไลน์ตั้งแต่
คุ้มค่าอยู่ได้ของนี่หักแต่ว่าผู้ปลดเนี่ยเบิ่ง ลายมันมานั่นไอล่ะนี่นะ <laughs> เด้ ผู้มาซอยก็เคยตัดมองทีมเท่าหนึ่งแล้ว
อะไรมันคือเป็นจังซี่วะนี่ มันปีนบ่นี่
เอ้ยมันเต็งกันซื่อๆ เอ๊ะได้ละไม่ยากดอก
ไม่นะมองไปละ
คันดังอันสีเขียวนะคมรส
รอบเช้าพี่น้องใกล้สิขึ้นไปกินข้าวแหละ เก็บผักดางขมไปใส่ผักอีสมกับผักดางขมไปใส่แกงปลา
ไหน
มื้อนี้ก็แกงคือเก่าเหมือน <laughs> ลายดี ลายแห้งเนาะ ผักอีสมกับผักดางขมต่างกันแต่สีมันเนาะ ผักอีสมนะลำมันสิบ่เป็นสีดำ แต่ว่าผักดางขมมันสี
ลำมันสีขาว
โอ้ใหญ่ดี
ผักดังคมน่ะดัง
ไปเต็มหมอแล้ว
มันสีแดง
เมื่อยเลย หลังจากไปหาปลามาพี่น้องหาจริงจังแฮงอะไรมื้อนี้
เออเอาตัวนั้นละเออพอละ
บ่ได้ถ่ายคลิปปานใดขึ้นมาฮอดตะพังแล้วตอนนี้ก็ให้บ่ต้นเผารถมื้อนี้นะต้องยกความดีความชอบให้บ่ต้นถึงว่าสิบ่ได้ออกล่า
อยากให้มันลงนะถ้าเดี๋ยวนี้นะ
แต่เพิ่นก็เผารถให้ ปลาก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องอ้ายกำลังแบ่งเอาไปอะนะ แบ่งเอาไปเฮ็ดกิน มีปลาอันหนึ่งพี่น้อง อ้ายเอิ้นว่าปลาขี้โกะ ตัวใดน้อไอ้มีใช่ไอ้มีปลาขี้โกะเด้
นั่นแหละเขาจะลงไปซอยปลา
เอาไปแกงมาด้วยกี่ปลาขี้โกะนะ บ่แซ่บบ่ มีปลาอันหนึ่งพี่น้องเลยคล้ายๆกับปลาทะเลเลยแต่ว่ามันสิกินเหยื่อปลอมคือกับพวกปลากระสูบ
คือมัน
เราเคยเห็นอยู่ใน Facebook นี่ปลาอันนี้ก็มีในแม่น้ำบ้านเรา
เอามาสิไปแกงให้ตัวหนึ่งนะ
คล้ายๆปลาทะเลเลย เอา เราเฮ็ดกิน มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้มีแต่ผู้หิวข้าวมื้อนี้นะ แต่ว่าเราก็ธรรมดาอยู่
2 โมง
ผลงานรอบเช้าประมาณ
3 โล
มีหัดปลาคอเผา ไอ้นี้เผาเอาเลยบ่เนี่ย
สิบ่ล่มบ่
ใช้สมทำเนาะ ใช้ต้นป่า มาลบจะมี
สิบ่ล่มซะบ่
ข้างรถ มาลบ ใช้ต้นป่า
สมคักปานยังบัดนี้
พอแล้วพอแล้ว
กินแบบคนป่าหนึ่งมื้อพี่น้อง อย่าว่าได้ขี้เอ็นเท่าปิวใส่ <laughs> กินแบบคนป่าอีกมื้อหนึง แกงปลากิน
เมนูเส้นไม่กิน
ถามว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บนะบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ยหลายคนก็หิวข้าวแล้วเพราะว่ามัน 2 โมงแล้ว
มันบ่นั่นมันจะยากกินข้าวแซ่บมาพี่
แต่อยากกินข้าวแซ่บเบิด
เทื่อด่านนะคันที่หิ้วข่าวจะถือเขา
ค่ำๆมาก็เก็บผักกุ่มมาให้แม่เฒ่าแหน่รอบค่ำ
อยู่ไกลแล้ว
กี่เห็ดหยังเนาะ
กดแล้วพี่น้องอาหารเฮาใกล้สิได้กินแล้วแหละ
อะไรเจ๊
ประมาณ15 นาทีนี่แหละ
20 นาที
เปื่อยแล้วปลาสะอีบ่อันนั้นน่ะ
เจ้าเฮ็ดหยังกี่
มีปลาสะอีนำ
เจ้าเฮ็ดหยัง
ดังไฟ
ตั้งไป
คนดังแล้วแม่นบ่ต้นมื้อนี้นะ
เข้มหรือจาง
ยาว
นะบ่จ้างครับอ่ะ จาง
จากเอามาใส่ตัวหนึ่งไป
หนึ่งหนึ่ง จางเลยหนึ่ง ขี้เบิ้งไงขี้เบิ้ง
เอามาใส่ตัวหนึ่ง
จางกับสม
เรื่องสมมันสมอยู่แล้วเบิ่งกูใส่
ก็ยังไม่อยากชมได้ยังอยากจางเลยกูนี่
<laughs> จางกับสมเลย
กินเข้มจ้ะ
ทางในหนึ่งในหนึ่ง
เป็นอะไร
จิ้มเบิ่งจิ้มเบิ่งพอครัว
จางเลยเค็ม
ขี้เบิ้ง
จักมื้อจังซอยกินเนาะมันได้ไหม พอดี อ่ะกิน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 
3-4 จานพอแล้วทำนี่
อย่าสดไว้หลาย คือบ่ซอยหรอกกี่น้ำยังฮ้อน
ซอยซอยซอยลงไป
กินแล้วนะ
<laughs> มักเล่นเอามากินกับเอา บ่อยากหัวเด้ อ่ะนั่งนำเลย
บัดว่าบัดที่บัดกระดีบ่มาบัดถือเขาหลาย
ไหน ไอ้มียังกันนั่นอยู่บ่ขาดแก้วบ่
เด่นเกี่ยว
เสียแต่มันบ่มีแนวอันปรุงให้กินเนาะ กินน้ำมันนี่ก่อน
เออจอด
หมดแดงมาใช้อย่างนี้นะ
บ่วงซื้อไปซื้อมัน
บ่ปะ
มีอัน
นี่คือมีหมดแดงโอ้โห
น้ำมันแดงหลาย
ห้างหมดแดง
กูว่าไม่หายเลยเนาะ
บ่แดงใส่เนาะ จบได้เลย
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้วกินละ
มานี่มันปรากฏมา
มาเด้อกินข้าวกันทุกคนกินข้าวเด้อ หน่อย
มามา
บ่แอกเพิ่นมาน้ำมือแรก ม่วนบ่แอก
ทั้งหมดทั้งเมื่อย
<laughs> ตักมาอีกไอ้มีกินนำกัน
ตอนเบิดพลังงานแบบบ่ม่วน <laughs> คือเขา
หมดพลังงาน ว่าแบบบ่ต้นขาดสารอาหาร
แนวมัน
มันก็จะเกือบเจ้าถิ่นอยู่เนาะ
ปลาคอดำ
ป้าเนาะ
ซื้อจ่อค่ะคือบอง
ซื้อปลาแล้วนะ
เป็นคู่มือแหละต่อ
กินอยู่เงินบ่แซ่บ
ซื้อที่ขอลงปลาได้ขนาดนั้นนะ
ได้อย่างแล้วแต่ว่าเราจะได้อันแบบนี้ก็ยังว่าอยู่
แล้วมันบ่มีบ่
ยังไปหาเลาะพวกวัตถุ หอดเซโน
รถยังไงก็ คือกันบ่
คือกัน
หางเราอยู่ได้หางอันนี้
ทางยัง
หางลุงเพชร
มันเบาบ่
ภาคอะไรไหน
ตื่นมาเขาพร้อม คือไทยมา
รถไทย
รถไทยบ่
มาดูเออสิ
ช่วงละช่วงไรไม่จะรถไทยเนาะกัน
มาดูกับซิมอน มันจะไปซิ
มากวดช่วงไรนะมากวดก็มาละ
น้ำหลัง ชื่อแค่
กวดกับตึกแห่แต่คือตึกแห่ปั๊มจริงว่านั่นนี่
หลังจากกินข้าวแล้วทุกคนไปหาอีกรอบสอง
เดินทางต่ออีก ปลดเมียนไม่เกิดมันจะถือไปยัง
ขึ้นทางเทิงบัดนี้ ไว้หน้าท่า ถือลงให้ซื่อๆเจ็บตีนนะดิมังหอยปัก
กูหอยบาทที่เจ้า
มังหอยบาดคือกันละบาดบางไง
นั่งจะออก
ไปพี่น้องเดินทาง
แต่จะมองโมนักคือหิง เอ้บอดปลาขอปลาข้าวบอดลูก
บดประคอก กินกันแล้วแล้วผู้ใดก็บ่อยากลงน้ำแล้วบัดนี้
ห้อนละแห้งแล้วฮะนะ
เริ่มฮ้อนแล้วบ่หน่อยแห้งคือกันนั่นแหละ คือทะเลทราย
ทะเลทรายซาฮารา
นี่พวกนั้นน่ะเหยียบมันนี่เบิ่งความนุ่ม คักอันนี้
มีคนมาเหยียบเด่น
มันมีคนแหละห้อยซุมเฮานี่แหละ
ห้อยมึงบ่ตะกี้บ่
เอ้ย ว่ามือซื่นนี่
เหยียบไปเลย
เอา โอ้มันพี่น้อง โอ้ อันนี้ปลายัง กระแยง บัตรแรกถือว่าโอเคอยู่
หาปลา
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วปรากฏ อุ้ยอุ้ย <laughs> เดี๋ยวเอาเลยบ่เรือว่าให้มันขึ้น
นั่นแหละ
ฮะ
ปลาแล้ว
ปลาเลยก็ได้บ่บุรุษบ่ โอเค
วินเอาใช่
โมมีน้ำใจก็จะทำกัน บอกคือกันเลย โอ้ โคมอ่ะ เอ๊ะได้อยู่ประมาณ 3-4 ตัว 3ปรากฏปลาสุด ถึกปลาบูอีกแล้ว <laughs> ตัวสองเก่าเลยนี่ ถึกไหมบ่ ไอ้กิ ไอ้บู กี่ข้ามมองบ่ทงปลายใส่นี่บ่ มันเป็นยังไง ก็คือว่าไอ้ทางนี้ ล้างมือล้างมือ มันก็มีอายุของมันแหละนกเนาะ เจ้าไอ้ยังคาคอมันจะ เดี๋ยวมันกินปลาแล้วปลาคาคอมันจากบีบมันดูฮะ ค่ำแล้วพี่น้องมันเดินทางกลับก่อน ปลาเนี่ยได้ ซูซีกับหลอกบางเสาเนาะ ต่างแต่ว่าหลอบแรงเขาใส่เวลาหลายกว่า
แต่ว่าบุสูนั่น
บสู่ทั้ง ขาเข้าไปตอนเช้าหนาวแห้งพี่น้องว้าวกับแบบ เสียงขาดบักขาดตอนอยู่โอ้ทางหน้าแล่นแล่นแล่น
สบายบดีพี่น้องเมื่อย สมุดสมุด
คักอะไรบอลนี้เนาะ บ่อยากแบบเอามาหลินอยู่เฮือนไว้แบบนี้ <laughs> งามแบบดีดีใจ
เด็กชอบ แล้วเหยียบต้นนี้เหยียบซ้ำซ้ำ
นุ่มเนาะ นุ่มแห้งอะไรวันนี้
ต้นนี้